แม่ครับ
พวกแกสองคนมาหาฉัน มีธุระอะไรเหรอ
แม่ครับ เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วนะครับแม่ แม่ยังโกรธผมอยู่อีกเหรอครับไอ้เรื่องงานศพพ่อเนี่ย ผมยอมรับครับว่าผมเป็นคนผิดเอง แต่ตอนนั้นนะผมไม่มีเวลาว่างเลย แต่ตอนเนี้ยผมว่างแล้วนะครับแม่ ผมเลยพาตองมาหาแม่ไงครับ
จริงค่ะแม่ คือช่วงนั้นน่ะเราสองคนวุ่นวายกับงานกันมากเลยอะค่ะ
พวกแกสองคนมีอะไรก็พูดมาเถอะไม่ต้องอ้อมค้อมกัน
แม่คะ จริงๆแล้วอะเรื่องนี้มันก็ผ่านมาตั้งเกือบครึ่งปีแล้วนะคะ แล้วเอาจริงๆเราสองคนก็รู้นะคะ ว่าตอนนั้นเนี่ยเราสองคนผิดกันมากเลยอะ วันนี้เราก็เลยตั้งใจซื้อของพวกเนี้ยมาฝากให้แม่เลยนะคะ เป็นการขอโทษด้วย แม่รู้ไหมคะว่าตอนเนี้ยหลานแม่น่ารักมากเลยนะคะ โตขึ้นทุกวันทุกวันเลย แม่ไม่คิดถึงหลานบ้างเหรอคะ ตองว่าเอาอย่างนี้ดีไหมคะแม่ ตองว่าแม่เนี่ยก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเมือง ไปอยู่กับตองกับพี่ปอน แล้วแม่ก็จะได้อยู่ใกล้หลานมากขึ้นไงคะ
อ๋อ ที่แท้ที่มาหาฉันเนี่ยเพราะว่าหาพี่เลี้ยงเด็กงั้นเหรอ แล้วพ่อแม่แกน่ะไม่อยู่เหรอมาหาฉันทำไม
แล้วทำไมตองจะต้องไปหาคนที่บ้านตองด้วยล่ะคะ
พวกแกสองคน ไม่กลับมาเหยียบที่นี่เป็นปีๆแล้วนะ โดยเฉพาะงานศพพ่อตาปอน ที่เพิ่งจะเสร็จไปเมื่อหกเดือนที่แล้วนะพวกแกสองคนยังไม่กลับมาที่นี่เลย แต่นี่อะไร พ่ออยากได้พี่เลี้ยงเด็ก กลับมานึกถึงฉันนี่นะ แล้วพ่อแม่ยายตองไปไหนอะไม่ไปหาเขา ก่อนหน้านี้อะไรดีๆอะไรอร่อยอร่อยนะ ก็หอบไปให้เขาหมดไม่ใช่เหรอ ในขณะที่ฉันกับพ่อตาปอน ไม่เคยได้ลิ้มรสอาหารดีๆอร่อยอร่อยเลย แต่พอจะเลี้ยงลูกเนี่ยกลับมานึกถึงฉันงั้นเหรอ พ่อแม่ยายตองนะไม่นึกถึงเขาล่ะมาหาฉันทำไม
แม่ครับ แม่ก็เป็นแม่ของผม ผมก็เป็นลูกชายของแม่ แม่อย่าโกรธผมเลยนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ผมจะไปที่หลุมศพพ่อ แล้วก็จะเผากระดาษขอโทษแทนพ่อได้ไหมครับ
ใช่ค่ะแม่ คือเราสองคนอะงานหนักกันมากจริงๆนะคะ เราก็เลยไม่มีเวลาดูแลลูกเลยอะ แม่ไม่สงสารหลานบ้างเหรอคะ คือตอนเนี้ยหลานไม่มีคนดูแลเลยนะคะแม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ตองอะเขาก็ต้องดูแลหลานอีกตั้งสองคน เขาก็เลยไม่สามารถมาดูแลลูกให้เราได้อะค่ะแม่ แม่คะ แม่ช่วยเลี้ยงหลานให้เราสองคนเถอะนะคะ
อะไรนะ จะให้ฉันเลี้ยงหลานให้งั้นเหรอ กล้าพูดออกมาได้ยังไง ปอนตอนที่พ่อแกยังอยู่นะแกไม่เคยสนใจใยดีพ่อแม้แต่นิดเดียว แต่พอพ่อจากไปกลับมาพูดจาซึ้งอกซึ้งใจงั้นเหรอฮะ ฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมเลี้ยงลูกชายให้กลายเป็นคนแบบนี้ไปได้ แกมันพึ่งพาอะไรไม่ได้แต่กลับมาให้ฉันเลี้ยงหลานให้แกนี่นะไม่มีทางฉันให้พวกแกสองคนอะไปจ้างพี่เลี้ยงเด็กเถอะ เพราะว่าฉันจะไม่ยอมเลี้ยงลูกให้พวกแกสองคนเด็ดขาดโตป่านนี้ละยังไม่รู้จักรับผิดชอบอะไรเลย
แหมแม่คะทุกวันนี้การจะไปหาพี่เลี้ยงเด็กที่ไว้ใจได้สักคนหนึ่งอ่ะมันก็ยากมากเลยนะคะแล้วไหนจะเรื่องเงินเรื่องทองนั่นอีกอ่ะคือเราสองคนไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะคะแม่ แล้วตอนนี้แม่ตองอ่ะเขาก็ต้องเลี้ยงหลานลูกของพี่ชายค่ะอีกตั้งสองคนน่ะ แม่คะ ถือว่าแม่สงสารแล้วก็เห็นใจพวกเราเถอะนะคะ
ตอง ในเมื่อแกพูดขนาดนี้ละฉันขอถามแกตรงๆเลยนะ ว่าหลานเนี่ย ฉันเป็นคนให้กำเนิดงั้นเหรอ ก็ไม่ พวกแกสองคนให้กำเนิดเขา ก็ต้องรับผิดชอบเขาสิแล้วมันมีกฎหมายข้อไหนเหรอ ที่ระบุว่าย่าต้องเลี้ยงหลานน่ะ ปอน พ่อแกเสียไปแล้วนะเพราะฉะนั้นน่ะฉันก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปนั่งเลี้ยงดูพวกแกดูแลพวกแกอีกฉันเองเป็นแม่แท้ๆของปอน แต่ปอนกลับไม่เคยสนใจใยดีฉันเลยในสายตาของแกน่ะ ฉันมันก็เป็นแค่แม่บ้านเท่านั้นใช่ไหมปอนตอนที่พ่อแกยังอยู่น่ะฉันก็ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่หลังจากเขาเสียไปแล้วก็ไม่เห็นมีใครหน้าไหนมาดูแลสนใจฉันเลย ตรงกันข้ามพ่อแม่ของตองน่ะพวกแกไปหาเขาทุกเทศกาลไปมาหาสู่กันบ่อยๆ มีของดีๆก็ไปฝากเขาไม่ใช่หรอแล้วฉันเหรอปอน ฉันไม่ใช่คนไม่มีหัวจิตหัวใจเลยไงฮะ หรือว่าต้องรอให้ฉันกลายเป็นผีซะก่อนถึงจะได้เห็นค่ากันอะ
แม่คะคือแม่ใจเย็นๆก่อนดีกว่านะคะคือจริงๆแล้วอ่ะการที่แม่จะไปอยู่กับพวกเรามันก็ไม่ได้ลำบากอะไรไม่ใช่เหรอคะแล้วบ้านเราสองคนอ่ะก็ใหญ่โตกว้างขวางนะคะอากาศก็ดีด้วยเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยสะดวกมากเลยนะคะแม่มันไม่ได้ลำบากเหมือนที่นี่ซะหน่อยอ่ะนะคะ
ใช่ครับแม่ ถ้าแม่มาอยู่กับพวกเราเนี่ยแม่จะกินฟรีอยู่ฟรีเลยนะครับแทบไม่ต้องออกเงินเลยสักบาทแต่มีอยู่เรื่องเดียวครับแม่ แม่ต้องเอาเงินบำนาญของแม่เนี่ยมาจ่ายค่าเทอมให้หลานแม่เป็นย่าแล้วนะครับแม่ก็ต้องดูแลหลานบ้างสิ
แหม พูดง่ายจังเลยนะปอนฉันต้องเอาเงินบำนาญของฉันไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกแกไปเลี้ยงดูลูกพวกแกงั้นเหรอคิดอะไรเนี่ยฮะ วันวันจ้องแต่เอาประโยชน์จากฉันเอาเงินจากฉันงั้นเหรอฉันจะบอกอะไรนะว่าตอนเนี้ยชีวิตของฉันอ่ะมันช่างสุขสบายจริงๆมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมืออยากกินอะไรอยากไปไหนฉันก็ได้ไป แล้วฉันก็สัญญากับตัวเองนะว่าฉันจะไม่ยอมเอาตัวเองกลับไปเจอความลำบากอีกแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าหวังนะว่าฉันจะไปเป็นแม่บ้านให้แก ไอ้เกมเนี้ยฉันรู้ทันพวกแกหมดละไม่ต้องมาพูดเลย
แม่เป็นย่าแล้วนะครับทำไมพูดจาเห็นแก่ตัวแบบนี้อ่ะ
ใช่ค่ะนี่ตองไม่เคยคิดเลยนะคะว่าแม่จะเป็นคนแบบเนี้ยหลานก็ไม่คิดจะช่วยเงินยังไม่คิดจะช่วยอีกพูดออกมาได้ยังไงอะคะหน้าไม่อายเลยจริงๆถ้างั้นต่อไปเนี้ยแม่อย่าหวังเลยค่ะว่าจะให้พวกเรามาดูแลแม่
คนอย่างฉันน่ะไม่เคยหวังให้พวกแกสองคนมาดูแลฉันหรอก เพราะทุกวันที่ฉันอยู่ที่นี่ฉันก็มีความสุขดีอยู่แล้ว ปอน แกอย่าลืมนะว่าพ่อแกอุตส่าห์เอาเงินเก็บทั้งชีวิตอ่ะเพื่อมาซื้อบ้านให้แกตั้งสามล้านนะปอน ส่วนยายตองฉันถามหน่อย ทำไมพ่อแม่แกนะไม่คิดจะช่วยจ่ายบ้างล่ะเห็นบอกว่าดีนักดีหนาไม่ใช่เหรอต่อไปเนี้ยก็เชิญพวกแกสองคนนะไปดูแลพ่อแม่ของตองเถอะ เพราะว่าฉันน่ะจะไม่ยอมไปช่วยเลี้ยงหลานเด็ดขาด ฉันบอกแกไว้เลยนะ ในเมื่อแกไม่เคยกตัญญูดูแลฉัน ฉันจะเอาบ้านหลังนั้นคืน บ้านที่สามีของฉันเป็นคนซื้อด้วยเงินสดสามล้านบาทถ้าพวกแกสองคนไม่อยากให้ฉันเอาคืน ก็เอาเงินสามล้านมาคืนฉันซะ ไม่งั้นแล้วก็ฉันไล่พวกแกออกจากบ้านหลังนั้นเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่ได้นะคะแม่ตองแต่งงานกับพี่ปอนก็เพราะว่าเขามีบ้านหลังใหญ่โตมีรถหรูหราขับไม่งั้นตองจะแต่งทำไมอะคะ ไม่รู้อะ แม่ไปโอนทุกอย่างมาเป็นชื่อตองเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นตองไม่ยอมด้วยค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับแม่ ผมไม่เอาเงินบำนาญของแม่ก็ได้ และแม่ก็ไม่ต้องมาช่วยผมเลี้ยงลูก แต่แม่ก็ต้องไปโอนบ้านเป็นชื่อของตอง ไม่อย่างนั้นน่ะ เรื่องนี้ไม่จบแน่
ไม่จบงั้นเหรอฮะโอ้ยจบงั้นเหรอปอนฮะ แกไม่ต้องมาขู่ฉันเลยนะ ฉันไปติดหนี้ติดสินแกตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ บ้านหลังนั้นอ่ะมันเป็นสมบัติของผัวฉัน แล้วทำไมฉันต้องโอนให้พวกแกด้วยฮะ ที่ฉันกับพ่อแกตัดสินใจซื้อบ้านให้แกวันนั้นอ่ะ เพราะพวกเราคิดว่าแกจะเป็นคนกตัญญูรู้คุณดูแลพวกเราตอนแก่เฒ่าไง แต่นี่เปล่าเลยพวกแกสองคนอ่ะ มันก็เป็นลูกเนรคุณคนหนึ่งแค่นั้นเอง ได้ดีแล้วก็ลืมพ่อแม่ใช่ไหมปอน แกรู้ไหมตั้งแต่พ่อแกจากไปฉันไม่เคยนับว่าแกเป็นลูกของฉันอีกต่อไปแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วก็พวกแกสองคนออกจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้แล้วอย่ากลับมาที่นี่อีก
แม่ครับ ผมเป็นลูกชายคนเดียวของแม่ แล้วก็เป็นญาติคนเดียวที่แม่เหลืออยู่ แม่อย่าใจร้ายกับผมเลยนะครับ แม่ให้โอกาสผมเลยนะครับ แม่เชื่อใจผมได้เลย ผมจะดูแลแม่แน่นอน แล้ววันข้างหน้าเนี่ย ผมจะไม่ทิ้งแม่อยู่คนเดียวแน่นอนครับ
ถ้างั้นพวกแกสองคนอ่ะก็ลองไปถามชาวบ้านชาวช่องเขานะว่าคำพูดคำจาพวกแกเมื่อกี้ จะมีใครเชื่อไหมถ้าพวกแกสองคนไม่อยากให้ฉันไปเลี้ยงหลานให้เนี่ยคงไม่มาหาฉันใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าไม่ต้องการประโยชน์จากฉันฉันถามหน่อยเดินบนถนนสวนกันอ่ะแกจะจำแม่ได้ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะแม่บอกไว้เลยนะแกอย่ามาหวังอะไรจากบ้านหลังนี้อีกแม่ตัดสินใจแล้วแม่จะย้ายไปอยู่บ้านพักคนชราเราสองคนอย่ามาข้องเกี่ยวกันอีกเกิดชาติหน้าฉันใดก็จะมาเจอกันอีกนะปอนแล้วข้อสุดท้ายแม่บอกไว้เลยว่าเงินแม้แต่สตางค์เดียวแม่ก็จะไม่ให้พวกแกเข้าใจกันหรือยัง
แม่พูดจาอะไรของแม่ครับ แม่ยังมีสติอยู่หรือเปล่า แม่ขายบ้านเพื่อแม่จะไปอยู่ที่บ้านพักคนชราเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือว่าเงินเนี่ยในอนาคตมันก็ต้องเป็นของผมกับตองนะครับ แม่ทำแบบเนี้ยแม่ไม่กลัวชาวบ้านเขานินทาเหรอ
ใครจะนินทายังไงฉันก็ไม่สนพวกแกสองคนนะเก็บข้าวของออกจากบ้านฉันได้ละแล้วอย่ากลับมาที่นี่อีกไปสิ ไป
โอ๊ย
ไปเลยไง ไปสิ
โถ่ย
เราให้ชีวิตให้ความรักกับลูกทุกๆคนแต่ไม่ได้หมายความว่าลูกทุกๆคนจะให้ความรักกลับมาให้เราเสมอไป